ก็ละเงืดเขามันกินมาฟังปลาล่องท่ากินข้าวสิก่อนเด้อข้าวต้มเอาลงมา
กินไหมแกงจืดนะตักให้
เอาต้มจืดมานู่นได้อัน
เดี๋ยวไปตักเอง
ยุ้ยเอามาจักหน่อยในต้มจืดนั่นละนี่เอาถ้วยๆนี่ยังไปเอาอะไรอัน
แม่ผู้ใหญ่แต่งตัวสวย
อายุ้ยอ่ะ
อันหนังยางเจ้าน่ะหมดแค่นี้บ่
เออนี่เดี๋ยวนี่
เออ
หนังยางบ่แพ้ผูก
ยังบ่อยากเนาะ
เอาอย่าติง
อย่าติง
ต้มจืดบ่เอามากินในจักน้อยค่ะ
แม่นเอามาชิมเลยได้ยุ้ยจังหน่อย
แม่ผู้ใหญ่สวัสดีค่ะ หัวคือล้านแท้
เอาผมหนูลงหน่อยนะคะในหัวหนูล้าน
เดี๋ยวเอาลงทีหลังค่ะ
เด็กคือหัวคักแท้ว่ามื้อนี้
อันเลยแซบกับว่าแซบ
ก็เลยว่าอีแดงหมู่บ้านเขาเพิ่งไปโหก้อยเขาวันนี้มันมาโหอยู่นี่
อันนี้ละต้มจืดนะ
ต้มจืด
ต้มจืดมีแต่ผัก
นี่ไง
เอาผักใส่
นี่ก็มีอยู่ใน
เอาผักใส่เยอะๆเนาะ
เนื้อเอามาแซ่บได้มาฟักสดๆได้
ไอ้ดาวหน้าขาวแท้ว่า
เมื่อพอเต็มกระต้าเนาะเด็ก อย่าพูด
เจ้าเนี่ยเนี่ยอันหันไปหันมานะแม่เฮ้ย
อย่าพูดว่านั่นแหละ คำเอ็ดพันเอ็ดน้อยพันยันไม่อิ่มเนาะหนุ่ยเอ็ดหลายๆอ่ะ
เด็ดหลายๆโลดว่าแม่
อย่าติงอย่าติง
โอกาให้ติงแน่ ปลาลองซิมเนี่ยปลาลอง
ทำคลิปเจ้าสก่อนไหม แม่ผู้ใหญ่กินข้าวนะ
อย่างนี้มาเฮ็ดคลิปงามกินข้าวเอา
เอาก็เฮ็ดไปเบิดแล้วเนาะทำคลิปเฮ้ย
ค่อยมีได้ไปเบิ่งมันสิดีหลายมื้อมันแก่แล้ว
ตาปัญหาตะคอยไปเบิ่งมักชลีอันเว้าบ่เป็นแล้วนะ โอ
บ่แด้งมันฝนตกเนาะแดง
ยแม่นความเบิ่งเอากันละเต้นละกันละไปเอาคลิป
เฮ้ยพูดเลยคือเจ็บแท้
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ขอบคุณค่ะ
ตักหลายพวกก็กินไม่หมดเด้อตักให้มัน
เออแม่นอีหลีได้อยู่นี่ก็ได้
ตักพิลึกพิลือมากินให้มันเบิดเด้อ
เอาไปเทอีกปะ
นี่ของก้อยนี่กะ
นี่กินน้ำเดียวโลดเนาะ
กินไม่หมดค่อยอยากต้องกินน้ำเดียว
ว่าให้ตักเทไป
เอาให้ไปลองแล้วค่อยนะเขากินไม่หมด ให้อยู่กิน
กินด้วยกันนี่แหละเป็นไรอะต้มจืดไป <coughs>
ใช่ปะ
หอม
ไม่รู้ได้เอ็ดไม่รู้ปรุง
ใช้ได้สุดยอด
เห็นมีแซ่บ เห็นมีแซ่บก็ให้นุ้ยเลยเพราะว่าไอ้นุ้ยเป็นคนปรุง
เอาค่อยยังว่าอยู่เลยเอาหอมค่อยว่า
ไม่หอมมาฟัก
แซ่บ อันนั้นแกงเพื่อสะ
แกงมาฟักมาฟักหลายเนี่ยมันเมนูมาฟักอ่ะมาฟักเต็มส่วนอยู่
แกงเพลอหมักผัก
แกงไก่กระดูกหมู
โอ้โหเอากล้วยมาถ่ายหน่อยสิงามแต่ว่า
ของหวานกล้วยยายอ่ะ
เอ้ ย งาม กระดูกหมูนะคะ ต้มจืด ต้มจืดแบบไหนใส่กระดูกหมู
กระดูกก็มีเนื้อไอ้หมูบดก็มียาย
หอมจังเลย ต้มจืดในใครทำเนาะ ใครทำวะ คนเสื้อแดงนั่นบะ
อืมแซ่บ
แซ่บ มันหอมน้ำมักพักนี่นะมะ
หาหนังยางก่อนนะ
อย่างไม่หยุดมันจะเพลงนี่นี่ข้างไม่เวิร์น
ไม่ความ
เอ็ไม่เสียบนะพอ คอยเป็นลูกมืออย่างเดียวก็ได้
มาให้หมาคอยมา
หมายดาวเดิน <laughs> บอกแพ้เสียอาหารนั่นยังมาติวแกงน้ำแกง
ย่างอะไรดาวฮะ อันดาวคือตาสีส้มใช่ปะ ตาเจ้า งามเนาะ
ตามันส่องสันเนาะมันก็เอ็ดได้ละ มือหืนเขาไม่เห็นสีชมก็เท้ารับลงเห็นเห็น
ไม่เป็น
ลองให้อายุเท่ายายมั้ง
ตายหัวกัน
สายตาของพี่นั่นหวาน
ทรงนี้ซื้อมาจากไหน
หิ้วหอยบ่ หิ้วหอยนะคะ ผู้ช่วยแจ็ค นั่นผู้ใหญ่จริงมาแล้ว ผู้ช่วยจริงอ่ะ มือแรงทั้งตกเด้อบ่ต้องตกกลางเว้นน่ะ ได้ยินอยู่บ่เทวดาเอ้ย มือแรงทั้งตก
อะไร
บอกมือแรงพ้นไม่ต้องตกกลางเว้น
คนสั่งเทวดา
เอาก็ขอร้องเนาะ
ไม่เกี่ยวกับเทวดาหรอกมั้งจะเป็น ความกดอากาศ
มันยังก็ว่าเอาแล้วคำแรงมันดีเฮ้ยว่าแต่ปาก
ของเอ้ยก็ญาติอยู่
โอ้โอ้เตโอ้ตรงโอ้เต
เอาญาติแต่หึงๆยังญาติ
ถูท่าพลดาว <coughs> อยากกินโอ่งเท่ากิน
ร้อยกว่า
ได้จากพันเนาะ
ที่รถน้ำโพ ได้6,800
เผ็ดมาก
ของกันได้7,000 ของกันได้7,000เหรอไม่ไหวแต่ทำอยู่น้อยนึง
6,800
มันคงทรงก็เพิ่นที่เลยบ่เห็นอยู่แวบแวบอยู่
มันหมดแล้วบอก
หน้าไว้เหรอ
โอ้เมื่อวานนี้กินตำหุ่งดาวเออนอน แบบนี้ล่ะ
เออมันไม่ได้ขายละต้นมัน
เอ อท้องกันไม่หายง่ายๆ2 เดือนล่ะ
เจ้ามากินตำมะฮุ่ง ให้ไปกินนะ
เยอะก็จำกินน้ำมันชื่อๆได้
ตำมะฮุ่งน่ะ 4-5 ปีพุ่น
แซ่บ ชื่อๆก็เจ็บได้เดือนนะ
เจ้าไม่ต้องกิน นี่คิดต้มจืดขึ้นนี่
อาหารอ่อนๆ เนาะ
มันเป็นยากนี่แล้ว
ข้าวต้ม เนี่ยไปกินเยอะก็ตาม อีนายนั่น 4 ปีแล้วคลำมากิน
แม่นอีหลีได้แม่ปั๊มเอ้ย
นายมันก็สูงนะ 4 ปีแล้วว่าค่อยไม่ได้กินมาคิดจังเลย
เออจ้ะ พี่ลึกกระแทะเนาะอันนี้
มันสั้นมันมีดีได้ หมอนะเขายอมอยู่ เขาว่าหาไปโลดหมอนะ มันอยู่ที่อาหารการกินของเรา
ใช่ แม่นความ บ่เถียง
มันอยู่ที่หมอ อยู่ที่คนไข้เขาว่านะ ก็คือไปแล้วหมอกระเพาะหมอลำไส้นะ อยู่ที่คนไข้
ทำไมไม่สวย
เฮ็ดมีเป็ดเนาะ
ไม่ออกไม่กินกาแฟกินโอวัลติน
เหมือดบ่
อันนี่แหละ อันสกอตไบรท์ก็มันเริ่มลีบแล้ว
เออ เออ เออ
สไลด์ก็เริ่มลงไปข้างก้นแล้ว
เออ เออ เดี๋ยวเอามามื้อนี้ เดี๋ยววันนี้เอามา
แม่ผู้ใหญ่ทานต้มจืดกับยายนะคะ
กินไอ้นั่นยังมีปวดท้อง
เออ
ข้าวต้มก็ได้นะ ข้าวต้ม
มันมีแฮงซะได้เนาะ
มันยังหลักเคย
ย่างไว้กับทนมาปิวเบิ่งจงคือสิแฮงไว้ดาว
มันยังละ
อะไรคือสิแฮง
เวลาคนเบิ่งเฮาเนี่ย คือจังสิแฮง บัดหาย่างไปนะใจคือสิขาดเนี่ย
เอ๊ะ เพิ่นคือว่าใจ
เอามันเมื่อยได มันบ่ได้กินซดน้ำอิ่มเนาะ ซดก็คนแบบจืดๆน่ะนะ เฮาไปเคยกินแห้งแล้วเด้ซะ
เขาให้กินเป็นเผ็ด น้ำมันยังไม่เป็นโรค
กินได้กาแฟ โอวัลติน
อีนายนั่นมา อีนายว่าแห้งๆแล้วไปสิลือแล้ว
อยู่เทิงเพิ่นค่ะ
บ่
เอาเงินบ่
เอ้า สิได้ลดแล้วนะ
บ่แล้วเงินบ่ ไม่มาลงหรอ
จบมาแล้วมันมีโรคแล้วต้องได้ตักเอา
น้อง ข้างหน้ามันจะกดแล้วบ่เจ็ด กดข้างหน้ามันตูดไปตูดมามึงนู้
โอ้ย อันกดค่อยก็กดได้ ค่อยให้กด เราอยู่
บ่เฮ้ย
เราอยู่เทิงพู้น คนเราดัง
ๆ แล้วมันไปอีบ่
ไป เราเล่นเราไม่ไป
หมาก็ถ่ากินไหม
ค่อยสิมานี่ก็ 10 มื้อ
มาโลด
ไปหาทางไปเรา
โอเคค่ะ จบคลิปแค่นี้นะคะ หมาก็มาจอบกินกระดูกกับคุณยายนะคะ
จบแล้วคลิปกินข้าวจบยัง